เช็คความพร้อมก่อนเด้อถ้าพร้อมแล้วก็โอเค
หนูพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
หยุดเวลา
อ่าหยุดเวลาแล้วนะคะ เชฟท่านที่หนึ่งกับท่านที่สอง
โทษโทษโทษค่ะ
ของพี่อ้ำถือไว้
โอเค หยุดเวลาได้เด้อเชฟ
หนูหยุดยังไงอ่ะ
เชฟพี่เอิร์ธหยุดเวลาแล้วตอนนี้
ตีกระทะบอก
ตีกระทะครับ
ยกยกมือก็ได้ค่ะ ยกมือก็ได้
โอ้ยพี่นัทตีหัวเพ่งไงเราอ้าวโอเค ผู้สมัครคนที่สองนะส่งอาหารเรียบร้อย
หมุนหมุนหมุน
นั่นน่ะมันหมุนทุกช่องนะคะทุกท่านจ๋า
คนคนเหนือมนุษย์นะคนเรามีคน
วางไว้ดีกว่า
ไปวางก่อนนะคะ
ให้ตลอด
ไปวางก่อนค่ะ
ได้
มันไม่มีสัญญาณ
พี่หนูนาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ว้าว
อันนี้ของเชฟหนูนานะครับตัวนี้เป็นของเชฟวีออสนะครับเรียบร้อยสองเมนูแล้ว
คือ ลีลาการจัดจานคือ
ลืมใส่พริกแห้ง
กินกันไม่ลงจริง ๆนะคะ สีสันน่าทานมาก ว้าว
แล้วยังครอบ
อันนี้แบบรีบ
ไว้ก่อน
ครอบไว้ค่ะ
ปิดไว้ก่อนนะ
นี่นะคะ
เหลืออยู่คนเดียวไปกดดันเขาหน่อยกันเร็ว
ไปะปะ
นู่นไปกดดัน
ไปกดดันนะคะ ตอนนี้
เอา
ๆเบอร์สามครับเบอร์สาม
กดดันหน่อย
เบอร์สาม
เบอร์สามครับเบอร์สามเบอร์สามครับเบอร์สาม
ยังไม่สุกครับตกหรือยัง
ครับเบอร์สาม
คิดเมนูให้หน่อยนะ
เด้อค่ะนี่กำลัง
ตอนนี้รอรอไก่ของ
ค่ะพี่สาว
บ่าวเบียร์ใจเย็นมาก
ตอนนี้เหลือแค่พี่เบียร์นะคะ เหลือเวลาอีกตั้ง 40 นาทีนะคะ พี่เบียร์ก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะ มันจะได้หอมๆนี่
ใจเย็นมาก
เนี่ยโชว์หน่อย
มากเลยนะฮะ
กูดีปะพานถามคนนี้
ท้องร้องโจ๊กแจ๊กเลย
ถามว่าน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกกี่นาทีครับ
เหลือกี่นาที
40 นาทีค่ะ
นาทีเชียว
แอปใช้
ชิว
บ่าวเบียร์ยังมีเวลาอีก 40 นาที
บาเวียมีเวลาครับผม
คลิปได้โอ้ย
เพราะว่า
กำลังย่างไก่ครับ
อยากดังไป
โอ้ยโอ้เขาเตรียมเขาเตรียม
ชิลมากนะคะสำหรับเชฟเบียร์
บ่าวเบียร์ก็โดนหักคะแนนเยอะเหมือนกันแล้วนะครับ
เออเขาเตรียมเนี่ย
น่า กินน่าอร่อยมากเลยค่ะทุกท่านจ๋านี่ค่ะเมนูของน้องบ่าวเบียร์ด้วยค่ะแต่เวลาน้องบ่าวเบียร์
ไก่ย่าง
จะขึ้นนะ
อะไรนี่ครับผม
ว้าว
ที่เรากำลังใส่
ที่เขาจะมีวิธีการเช็คอย่างไรนะคะว่าสุกไม่สุก
ไก่ย่างครับผม
อันไหนที่ไหม้ก็จะเขี่ยออก
มันจับฉลากได้นะคะจับฉลากได้นะไม่ใช่ว่าจะตั้งใจให้นะ
หมุนครับสัญญาณหมุน
เมนูนี่ยากที่สุดและดังเตาถ่าน
มามาดูบ่าวเบียร์กันต่อโอ้โห ไก่หอมมากเลย
โอ้ยบุญหัว
บอกน้องบ่าวเบียร์
ไม่ได้เตรียมวัสดุ
ให้กำลังใจน้องบ่าวเบียร์
บ่าวเบียร์มีสูตรพิเศษเนี่ยเลยหอม
วัสดุวัสดุ
หอม
มันเป็นปลาปลาหลาม
หอมมาก
หอมมาก
ทั่วบ้านน้องนัทน้องเพชรเลยน่ารักทุกคนเลยใช่ค่ะขอบคุณ
ห
อะไรนะคะ
ขอบคุณมาก
มีมีส้มตำอร่อยอร่อยนี่อร่อยแซ่บนัวเลยครับ
สู้ๆนะคะน้องบอกน้องบ่าว
ตอนนี้บ่าวเบียร์กำลังเช็คเนื้อไก่ว่าสุกดีหรือเปล่า
นี่คือนะคะ
โอ้โห
ป้าพี่สาว นะคะว้าว
อันนี้เบอร์สามนะบ่าวเบียร์นะผม
ใครใครอยากให้บ่าวเบียร์ชนะนะฮะ
ชิมแล้วนะคะ ตอนนี้
พ่อค้าขายไก่ทอดครับผม
โอ้ยมีการชิมด้วยเรานะ
ดูการชิมของน้องบ่าวเบียร์
แล้วกินไก่ย่างฮะ
ใครอยากให้บ่าวเบียร์ชนะ
ไก่ย่าง
ใครอยากให้พี่หนูนาชนะ
สามดวงนะคะ
เราสามนะฮะเราเราเดาเราเดากันเราเดากัน
แม่ทำให้แม่บ้าน
เราเรามาเดากันรอว่าใครจะชนะ
พี่เพชร
ตอนนี้เรากันนะ
ขอแย้ง
เกมกันมาเล่นกันเกม
ขอขอแย้งนิดนึง แบบว่า
FC ส่วนใหญ่เชียร์ใคร
ถ้าถ้าสมมุติว่าให้เวลาพี่เบียร์เท่ากับเชฟคนอื่นเนี่ยสงสัยดับแล้ว เพราะว่าน่าจะสุกไม่ทันสมมตินะ ถ้าสมมติ ถ้าเวลาเท่ากันนี่คือพี่เบียร์นี่คือแบบโอ้โหกึ่งสุกกึ่งดิบ แต่ตอนนี้คือเป็นผู้ที่ชิลกับเพื่อน
นั่นแหละ เราถึงเตรียมเวลาให้เพราะว่าเตาถ่านจะเป็นอะไรที่ยาก
เอาพี่เพชรอะ
กว่าจะก่อติดแล้วกว่าจะใช้เวลาเยอะกว่าเพื่อน ก็เลยต้องเพิ่มเวลาให้
อืมนี่คือเหตุผลนะคะ
แต่คะแนนท่านหมดไปแล้วเพราะว่าท่านไปขโมยกระทะคนอื่นทำให้คนอื่นเสียเวลา จากที่มีห้าคะแนน
เวลาแล้วครับหมด
ตอนนี้
เวลาแล้ว
เหลือศูนย์คะแนน
เหลือศูนย์คะแนนครับหมดเวลาโดนตัดคะแนนครับ
สงสารนะคะ FC จ๋านะคะน้องบ่าวเบียร์
ล้างจานเลย
หิวเลยว่าท่าน
แต่เชฟของเรามั่นใจในรสชาติและฝีมืออย่างแน่นอนค่ะ
มั่นใจครับ
มั่นใจอย่างมากนะคะ
คนแพ้นี่ต้องล้างกระทะหรือเปล่า
ใช่ต้องล้างทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอามาใช้งานต้องล้าง
คนแพ้ต้องล้างทุกอย่าง
คนแพ้ต้องล้างทุกอย่างนะครับ FC
ต้องล้างหมดทุกอย่างส่วนคนชนะ
คนชนะจะได้อะไรคะ
อร่อย
เป็นเชฟก็นั่งกระดิกขาแล้วก็ทานให้อร่อย
เออ
แล้วก็คนที่อันดับสอง
ครับ
ที่ไม่ได้แชมป์ท่านก็คอยส่งอุปกรณ์ช่วย คนที่จะต้องล้าง
อ๋อ
คือคนแพ้ต้องไปนั่งรออยู่นู่น คนที่สองนี่คอยเก็บอุปกรณ์ไปส่ง
อืม
คุณชนะรอกิน
ใช่
ตามพี่นะพี่มานกว่าโอเคเลย
โอเคครับโอเคครับ
พี่นกโอเคไหมคะพี่นก
โอเคครับ
โอเค
โอเคตามนั้นนะ FC หลาย ๆ ท่านก็ทายมาแบบว่าโอ้มีทั้งหนึ่งกับสองเลยนะ
ต้องใช้ความ อดทนต่อไป
ส่วนใหญ่จะ
จัดจานรอแล้วนะคะ ตอนนี้ชิลมาก
FC บอกว่าเนี่ยมนุษย์บอกว่านะคะเนาะพี่เพชรอาหารพีวีออสหนูนาเย็นหมดแล้ว
หนูนาด้วยนะอ่ะมาลุ้นดูว่าคนที่
ตอนนี้ไก่เบียร์นะคะ ไก่เบียร์สู้สู้ไก่เบียร์สู้ตายไก่เบียร์ไว้เราสู้ตาย
เอบอกว่าชอบช่องอดิ
ตอนนี้พี่หนูนามา มาดูนะคะ
เข้าสิได้ตัดพี่ตัดน้องกันบ่มื้อนี้
ยอมได้เราไปเราไปแพ้เจ้าเด้อ
อ้าว
เออ
นะ
หอมอยู่ทุกทีมนะคะอยู่ทั้ง
ย่างอยู่กกอกหอมจนถึงอ่าบ้านของทุกท่านเลยนะครับ กับไก่ย่างธาตุพนมนะฮะ
ตอนนี้น้องเบียร์กำลังโดนกดดันนะคะ
สูตร
โดนปรับคะแนนไปแล้วว่าต้านน้องบ่าวเบียร์นะคะเนาะ
คุณเลไลกดไลค์ให้คุณนางมณีนะครับสู้ๆมา คุณหนม
แอดคะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้เหลือเอ่ เชฟหนึ่งท่านสุดท้ายคือเชฟพี่เบียร์
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็อันนี้
เท่าที่มอง
อันนี้ก็หอมมากนะครับ สายชิวนะครับ แต่ว่าเสียดายที่โดนตัดคะแนนไปนะฮะไม่แน่ใจว่าอ่าหลังจากที่ส่งนะครับ เป็นคนสุดท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่โดนตัดคะแนนมีโอกาสสูงนะฮะคนนี้นะฮะ
แต่เขามั่นใจในฝีมือมากเลยนะ
แต่เขา มั่นใจว่าฝีมือ คะแนนที่เหลืออยู่หลังจากหักไปแล้ว จะทดแทนคะแนนที่อ่าถูกหักไปใช่ถูกหักไปเนื่องจากว่าใช้อุปกรณ์ของอ่าผู้สมัครท่านอื่น
เสียไปหรือไม่
ก็คือไปใช้เตาแก๊ส
แล้ว แอดเป็นยังไงอย่างไรบ้างคะที่เห็นเชฟท่านที่หนึ่งกับท่านที่สองกับเมนูทั้งสอง เห็นหน้าตาของเมนูแล้วเป็นเมนูผัดเผ็ดเหมือนกัน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะแอด
ของพี่วิออสทำเสร็จก่อนของพี่วิออสหอมนะครับกลิ่นหอมนะครับ แต่แอดก็ยังไม่รู้รสชาติต้องลองท่านคณะกรรมการนะครับ ชิม
ของพี่หนูนาล่ะคะ
ส่วนของพี่หนูนาเนี่ยแบบว่ารู้สึกว่าเครื่องจะเยอะนะครับ เครื่องอ่าในส่วนผสมเยอะแล้วก็น่าทานนะครับ
สมุนไพรเยอะด้วย
นะมีการจัดจัดอ่าสวยงามนะครับ
จัดจานก็สวย
ใช่มีการจัดจานสวยหนึ่งกับสองเนี่ยผมว่าสูสีมาก
สูสีมาก
ใช่เหลือรสชาติ เออเหลือเวลาเท่าไหร่นะฮะ
สามสิบห้า
สามห้านาที
สามสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับอ่าแอนนุกี้ก็ดูเวลา
อีกสามสิบวิอีกสามสิบวิเอ้ยพูดต่อพูดต่อ
อ่ะก็บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยความดีอ่าสนุกสนานนะครับกับคอนเทนต์ดีๆนะครับกับการแข่งขันทำอาหารนะครับ ซึ่งช่วงนี้อ่าพี่ๆยูทูบเบอร์เราก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรถ่ายอะไรที่หวือหวาทำให้แบบว่าเรามีกิจกรรม
ก็เป็นการสานสัมพันธ์กันด้วย
อ่าเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารกันนะฮะ
ใช่ โอเคนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง adisornfamily แล้วก็ช่องพี่ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับทุกช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บุญนาสาเชียร์.